และสำหรับในครั้งนี้เราก็ได้มาอยู่ด้วยกันที่บูธของ Fusion Advantec ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวเองพร้อมกับหน่วยงานหรือองค์กรให้กับทุกๆท่านได้รู้จักกันก่อนค่ะ
ครับสุทธินันท์นะครับจาก Fusion Advantec นะครับ ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ มันนี่เป็นปีแรกที่เรามีโอกาสได้มา ร่วมงาน CDIC นะครับ ก็Fusion นะครับเรา เป็น System Integrator แล้วก็ Managed Service Provider นะครับ เราช่วยองค์กร ในการทำอันแรกก็คือเรื่องของ Digital Workspace นะครับ ก็เรา work กับ partner อย่าง VMware นะครับนำเสนอ Solution ทางด้าน Digital Workspace ก็คือ VMware Workspace ONE นะครับ แล้วก็ตัว VMware Carbon Black นะครับ ในส่วนที่ 2 ที่เราช่วยองค์กรลูกค้านะครับก็คือเรื่องของการทำ Network กับ Security Transformation นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการทำ Zero Trust Architecture นะครับ โดยเอา Solution อย่าง Zscaler ที่เป็น Zero Trust Exchange นะครับมา integrate กับ Solution อย่าง SD-WAN นะครับ ซึ่งก็คือ VeloCloud นะฮะในการนำภาพของ Zero Trust Architecture นะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำ Endpoint Security อย่าง CrowdStrike นะครับ ซึ่งเป็น Solution ทางด้าน Next Gen Antivirus EDR XDR Threat Intel นะครับ มาประกอบกันนะครับ เพื่อจะให้เกิดเรื่องของ Zero Trust Architecture ในองค์กรของท่านครับ Solution ส่วนที่ 3 ก็คือที่ทำ DevSecOps นะครับ อันนี้เราก็ไปช่วยองค์กรในมุมของการทำ Secure Application นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ work กับ partner อย่าง Checkmarx นะครับทำเรื่องของ App Security Scanning นะครับ แล้วก็อีก partner หนึ่งนะครับก็คือทางด้าน AppDome นะครับที่ทำเรื่องของ No Code Application Security นะครับแพลตฟอร์มนะฮะ ก็วันนี้ครับก็เรานำเสนอโซลูชันที่เป็น leading นะครับที่อยู่ ในตลาดนะครับ แล้วก็เรามีทีมงานที่แข็งแรงนะครับ ที่ช่วยให้คำแนะนำนะครับ ให้คำปรึกษากับองค์กรของท่านได้ครับ
ค่ะเห็นมีหลากหลายอย่างน่าสนใจมากๆเลย แล้วตัวไหนที่เป็นตัวไฮไลท์ที่สุดมีไหมคะ
ไฮไลท์ที่สุดโอ้
<laughs> มีหลายตัวเลย
หลายตัวหลายตัวจริงๆก็ทุกตัวจะบอกว่าเป็นไฮไลท์แล้วกัน เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำโซลูชันที่ครอบจักรวาล
ค่ะ อืม
โซลูชันที่เรานำเสนออย่างที่บอกฮะเราเน้นไปเรื่องของการ protect นะฮะ user protect data แล้วก็ work from anywhere นะครับงั้นโซลูชันวันนี้ก็ขึ้นกับ use case ของท่านที่มันเหมาะสมนะครับ ก็ทุกตัวถือว่าเป็นไฮไลท์ครับ
อานะคะงั้นขออนุญาตถามคำถามสุดท้ายว่าแล้วเทคโนโลยีนี้ไฮไลท์นี้เนี่ยเหมาะกับใครคะ
จริงๆต้องบอกว่าเหมาะกับทุกคนนะฮะเหมาะกับทุกคนเลย
อืม
องค์กรในที่ มี adoption เรื่องของ cloud นะครับ การที่มีแอปพลิเคชันที่อยู่บน cloud นะครับการ work from anywhere นะครับใช้อุปกรณ์ any device นะครับในการ connect เข้าหา Any application นะครับ ก็จะเหมาะกับ solution ที่เรานำเสนอตรงกลุ่มนี้นะครับผม
ค่ะ รวมถึงในวันนี้ทาง Fusion Advantec มีเป็นของที่ระลึกมามอบให้ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ ขอบคุณมากที่เตือน <laughs> เรามีนะครับของที่ระลึกหลายอย่างเลย
<laughs>
ขอให้มานะครับแค่หย่อนนามบัตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามี
อืม
ของรางวัลนะครับ เป็นที่ระลึกกลับไปนะครับผม
ค่ะ แค่หย่อนนามบัตรแค่นั้นได้เลยงั้นเดี๋ยวขอฝากนามบัตรไว้ด้วยนะคะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
มาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ ที่บูธของ Fusion Advantec ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ นะคะ
<laughs> ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ